กิน ผัดผัก คะน้านะคะ ผัดยอดคะน้าใส่เต้าเจี้ยวน้ำมันหอยนะจ๊ะแม่พินเอามาให้แล้วผัดแล้วก็สิกินกันค่ะ กินแก้มเรานะคะ อันนี้บ่ได้ขี้หัวบ่ได้ขี้บ่ได้ขี้ตัวบ่ได้โกหกนะจ๊ะ กำลังรอพ่อใหญ่นะจ๊ะ พ่อใหญ่ทำอะไรเดี๋ยวจะให้ดู กิน ผัดผัก คะน้านะคะ ผัดยอดคะน้าใส่เต้าเจี้ยวน้ำมันหอยนะจ๊ะแม่พินเอามาให้แล้วผัดแล้วก็สิกินกันค่ะ กินแก้มเรานะคะ อันนี้บ่ได้ขี้หัวบ่ได้ขี้บ่ได้ขี้ตัวบ่ได้โกหกนะจ๊ะ กำลังรอพ่อใหญ่นะจ๊ะ พ่อใหญ่ทำอะไรเดี๋ยวจะให้ดู นี่นางกำลังเฮ็ดอาหารเมนูเดิมจ้า สเต็กเนื้อหมูสเต็กเนื้อบด กินบ่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ กินได้บ่เบื่อบ่นายหมดนะคันแท้บ่เฮาบ่เฮ็ดให้ก็จมเฮาได้ว่าเฮาบ่สนใจบ่ใส่ใจเพิ่นเพิ่นว่า แม่น้อยก็รอหุงข้าวตอนนี้หุงข้าวก็หม้อ ธรรมดานะคะ หุงอยู่เตาข้างกระทะพุ่นละจ้ะฝาแดงๆพุ่นนะแม่น้อยหุงหน้านี่หน้าร้อนนะคะ หุงข้าวใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วมันจะบูดบ่อยแม่น้อยเลยใช้วิธีหุงแบบนั้นเอาแล้วก็หุงเสร็จก็ ตักออกใส่ในกล่องเข้าตู้เย็นไว้เวลาสิกินก็จั่งอุ่นไมโครเวฟเอานะคะ หุงหม้อไฟฟ้าล่ะค่ะมันเคยบูดมันจะบูดนะคะ แต่ว่าอันนี้มันยังบ่บูดดอกจ้ะแต่ว่าถ้ามันหนาร้อนแล้วแม่น้อยบ่ค่อยจะกินข้าวทุกคาบปานใดจั่งซี้ บางเทื่อก็กินเป็นข้าวปุ้นเป็นหยังไปจั่งซี้เนาะก็จะหุงแล้วก็จะตักใส่ในตู้เย็นไว้เลยนะคะ มื้อนี้บ่ได้หุงหลายก็เลยหุงแค่กินคาบเดียวก็เลยหุงใส่หม้อนั่นแหละค่ะหม้อหุง แล้วก็ฝาแดงๆปิดอยู่นั่นแหละจ้ะ ทั้งเฮ็ดทั้งคั้นแล้วพ่อใหญ่อาบน้ำฮอดแต่แล้ว วิถีชีวิตสองตายายเดี๋ยวมารอช่วงกินเลยนะจ๊ะ ดูบรรยากาศสองตายายกินไปชิวๆเด้อจ้ะเด้อตะโกน นี่หน่อยบ่ได้ไปใส่ดอกจ้ะ แต่ที่พี่น้องมีคลิปเบิ่งนั่นคือเป็นคลิปอัดสต็อกไว้นะคะ บางวันเราก็ไม่ได้อัดคลิปนะจ๊ะ บางวันเราก็อยู่กันสองตายายแบบชิวๆเพียงแต่ว่าเรามีคลิปสะสมไว้เราก็ค่อยๆปล่อยพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆพี่น้อง ยอดขนาด ที่แรกว่าจะกินปลาก็พ่อใหญ่อีกเมื่อวานกินปลาบ่ได้อัดคลิปนะคะ ปลาที่แม่น้อยซื้ออยู่ในเมืองมาให้พ่อใหญ่แกะนะจ๊ะไม่ได้อัดคลิป เรากินกันชิวๆสองคน เมื่อวานนี้
Gräs.
ว่ามันยังน้อยกินหญ้า ทุ่มหนึ่งพี่น้อง เจอยาขอขันคู่
Mm. Ja, hejsan.
ทุ่มหนึ่ง แดดเปรี้ยงเปรี้ยงฮ้อนฮ้อน ไม่ได้เปิดประตูหลังบ้านนะคะ เอาไหล ทั้งฟองต้มน้ำอัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินซ้อนบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย บ่คักคือกินมือม่วนผักบ่ได้ อันนี้คือยอดคะน้าที่แม่พินเอาไป ดูแลให้นะคะ ที่ว่าอยู่ในโฟมยาพอตาอมมาแดนสมไมอีโรดาสัมหุนฮอทอเส้นหุนฟิกซากระเดินซอกบอก
Jag växer.
อืม
Mm. Mm.
Jag sa henne varför du inte äter själv då? Nej, jag har också, men jag delar till dig också. Skål.
Och
ถามว่าเอามาให้เอื้อยเฮียงเบิดให้พินเจ้าของคือบ่กินเอื้อยเอาให้โตไปแล้วว่าซั่น
mm.
หนูแบ่งไว้กินอยู่พี่ว่าซั่น ยอดคะน้า อันนี้มันเป็นอันคะน้ากินยอดนะคะมันบ่แม่นคะน้ากินต้น จำนี่กำลังผัดแซ่บเฮ็ดราดหน้าอ่อนเนาะ ได้ว่าอัน เอาไปอีกไหมพี่มีอยู่หนูลงอีกแล้วพี่แต่อันเก่าพี่หนูก็ไม่ได้ทิ้งนะหนูก็ ตัดออกมาแล้วก็รดน้ำให้มันขึ้นใหม่อีกว่าซั่นว่า จอยหลายเห็นมันเหมือนนี่ค่ะอีตน พี่ทำไมมึงผอมจังใช่ไหม มันเยตลีเต้นอีดอก Inte tjock som förut.
Oh.
Pin.
Mhm.
Jag sa varför då du inte äter mat eller hur? Åh, Pin är jävla trött.
Mm.
Jobba i Högbo tillbaka hem jobba också.
Mm.
Hon trött. Ibland hon måste ta motorbike och åka själv. Gå och bak.
Ja, motorbike.
Mm. Moped.
Mm.
Inte gammal ny.
Ja.
Gammal det har ser det ut.
Mm.
จะมา leka som en har från pappa.
Ja, visst gammal.
Mm, hon har förut också.
Ja, ja.
Men Lasse har köpa från andra person för henne.
Ja, ja.
De köpa och tar bara två till månad. Efter de har körkort, de säljer upp. ก่อน
Ja.
กินข้าวแล้วค่อยก็มากินเหล้าเขาก็บ่ค่อยเข้ากันปานใดเนาะ เดี๋ยวนี้กินเผ็ดหลายบ่ก็พอได้พี่น้อง กินเผ็ดแน่ก็แสบใส่แม่น้อยจะหันไปกินเป็นพริกหยวกแทนแล้วนะคะพริกชี้ฟ้าเนี่ยบ่ค่อยปานใดแล้ว เพราะว่าแม่น้อยกินยาหลายอย่างมันกัดลำไส้ เห็นไอ้พินมาตกใจพินมึงบ่กินข้าวติพินว่าซั่นพี่หนูกินอยู่หนูเหนื่อยพี่หนูเหนื่อยมากหนูบอกเลยหนูเหนื่อยสุดๆว่าซั่นว่า เฮ็ดงานทั้งเรียนใส่สมองนำใส่แรงกายนำยังบ่พอ กลับมาบ้านยังสิงานบ้านอีกเนาะ แม่พินเนี่ยบ่แม่นแต่งานบ้านเด้ ซ่อมแซมบ้านก็แม่นมันปลูกผักทำความสะอาดบ้านก็แม่นมันอิหยังก็แม่นมันเบิด คนทั้งบ้านรอคนผู้เดียว พินมึงกินข้าวหน่อยนะก็เลยว่าอันพินมึงไปถามลูกมึงสิลูกมึงจะเลี้ยงอันเนื้อย่างลูกมึงมื้อใด ส่งข้อความมาหาเอื้อยแหน่เด้อว่าซั่นดอก เอื้อยสิได้กำหนดมื้อไว้ เพราะว่า มันติดสัญญากับลูกมันว่ามันสิเลี้ยงลูกมันเนื้อย่างน่ะก็เลยสิพาไปกินร้านไทย อยู่ในจังหวัด เลยว่า มึงถามลูกมึงด้วยนะว่ามันว่างวันไหนเพราะมันเรียนด้วยทำงานด้วย ถ้าได้วันแล้วบอกพี่ด้วยพี่จะได้ถามไอ้ปูว่ามันไปด้วยไหม เผื่อไอ้ปูมันอยากออกไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าน เผื่อมันหาคนเลี้ยงเด็กได้ก็เลยว่า
Ja, jag kan tänka.
โกน
Skål. Mm.
ทุกคนซุมีปัญหาแหละพี่น้องเอ้ยอดเอา หน่อยกับปัญหาทางสุขภาพ โรคประจำตัว แต่ว่าเรื่องกินเหล้านี่บ่ต้องมาด่ามาเด้อจ้ะบ่ต้องเม่นด่า เพราะว่า ขี้คร้านลบคำนั่นนะขี้คร้านบล็อก เพราะการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเขาบ่ได้อันอะไรมากมายถึงเขาป่วย ขนาดเขาแขนหักเขาก็ไปเที่ยวนะคะฝรั่งบ้านนี้เขาเป็นไข้เขากินเหล้านะคะ เขาบ่กินยากันนะส่วนมากพ่อใหญ่ก็บ่กินพ่อใหญ่กินเหล้าเป๊ก แทนยา
Ja.
แม้ว่าพ่อโตอมว่า Ibland jag har feber, du sa du måste ta brandy bättre ta medicin ว่าเจ้านั่นเวลาเป็นไข้จะบอกให้ข้อยกินเหล้าบ่หัวควร มันเป็นวัฒนธรรมและก็การเป็นอยู่ของแต่ละครอบครัวจะบ่เหมือนกัน แต่โดยส่วนมากเมืองนอกเขาจะบ่อันนั้นนะคะ ป่วยก็ส่วนป่วยนะคะ การเที่ยวการดื่มเขาก็ยังเหมือนเดิม ขณะเขา เอิ้นหยังเขาเอิ้นการสันทนาการนะคะ การหาความสุขให้ชีวิตโกม
Oh. Mm.
บางคนแบบ ขอโทษนะจ๊ะพิการจังซี่เขาเจ้าก็พาไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเรือไปต่างประเทศไปหยังเขาก็มีการพาไปนะจ๊ะ คนเฒ่าอยู่ประเทศสวีเดนนี่นะ วัยเกษียณเขาเอิ้น pensionär pensionär pensionär
Mm.
จำมาเด You can say vi sa pensionär เล็ดไปเลย
Ja, pensionär.
อืม Jag berättar om Thailand พวกเกษียณนี่เขาเจ้าใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขเรียบง่าย เพราะว่า อ๋อบ่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นหลายเนาะ ยกตัวอย่างอย่างพ่อใหญ่จังซี่เนาะจ้ะ พ่อใหญ่มีความสุขบั้นปลายของชีวิตแล้ว หลังจากเกษียณ จะกินจะดื่มก็ไม่เป็นไร เพราะว่า พวกเฮานี่จะดื่มกันเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์ เฮาสิอยู่กันแบบจั่งซี้จ้ะแม่น้อยจะอธิบายก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายคนเพิ่นมาเขียนปมดราม่าไว้ว่า กินข้าวทำไมต้องกินคนเดียวทำไมไม่มีสามีกินด้วยแม่น้อยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีการกินของแต่ละคนจะบ่เหมือนกัน อย่างบ้านแม่น้อย พวกเฮาโอเคกันเฮาตกลงกันแล้วว่า วันธรรมดาไทยจะกินตอนไหนใครจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอกันเมื่อมันว่าเจ้าหิวสิตายเจ้าเฮ็ดกับข้าวไว้แล้วเจ้าพิมพ์มาเจ้าเมนว่า ทำกับข้าวไว้แล้วถึงจะหิวยังไงก็ต้องรอแฟนเชิญเจ้ารอจ้าแต่ว่าบ้านข่อยบ่รอจ้าบ้านข่อยมีอิสระเต็มที่กินอะไรก็กินกันไป ใครอยากกินก็กินใครไม่หิวก็ยังไม่กินก็ไม่เป็นไรบางครั้งค่อยก็กินในที่นอนการกินข้าวบนที่นอนของแม่น้อยเป็นเรื่องปกติมาก เป็นเรื่องปกติมากค่ะชิลมากแล้วก็ฟินมาก พ่อใหญ่ก็จะไปกินในห้องรับแขก แต่ว่าเขามีนโยบายกันว่าถ้าเป็นศุกร์กับเสาร์เราต้องนั่งกินข้าวคู่กัน เหมือนเวลาจังสีเป็นเวลาเขากินเขาดื่มเขามีปัญหาหยังเขาก็โซกัน
Jävlar.
บอม
Nej.
คิดจ้ะ ตาพ่อใหญ่บ่ดี
Tack. Här.
เออมันดูมันจะเปิดชิดติด
Ja,
แสลงแดอ๋อมันได้แสลงแดนแดเฟอร์
borta.
den där för mun den där för ögon kanske det de komma det som klit där det som din mun
Nej,
พ่อใหญ่ผ่าตัดตาสองเทื่อนะคะเพราะว่าขนตามันเป็นทาง ก็เรียกว่าขนตามันแทงเข้าไปในลูกตา ผ่าตัดสองครั้ง ตอนนี้เริ่มเป็นอีกแล้วสงสัยขนตาเข้าไปแทงอีกแล้วสโกน
Skål.
แล้วมันจะออกมาเป็น สีเขียวๆอะค่ะ เป็นยังไม่ได้ไม่หน่อยตัดผมให้แล้วเราต้องตัดขนตาให้น้ำนะคะถ้าบ่ตัดให้บ่ได้จากขนคิ้วจังซี่ก็ต้องตัดเพราะว่ามันแทงเข้าไปแล้วเรามีปัญหา แล้วเราจะต้องได้ผ่าตัดอีกนี่เราผ่าสองรอบแล้วตาข้างเดียวข้างขวานะคะที่เป็น มันเข้าไปทิ่มลูกตาเรา แล้วมันเฮ็ดให้เป็นเกิดการอักเสบแล้วก็จะ มีน้ำเขียวๆออกมานะคะบ่แม่นขี้ตานะคะมันจะเป็นน้ำ เหมือนน้ำเมือกอะ เดี๋ยวมาบอกเรื่องการกินข้าวกันต่อนะคะ แม่ไม่หน่อยตกลงกันว่าศุกร์กับเสาร์ เราจะนั่งกินแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มีอะไรคุยกันไป
What?
โอ้แม่
Ah, fan. Ligg still.
มาได้
Jävla gurkbit.
เขียนให้เจ้าของว่า นี่ท่านว่าเขียนให้เจ้าของว่างกัน
Mm.
แตงกวาว่าบนชิ้นเนื้อแล้วเอาซ่อนสอมทิ่มบ่ได้จมให้เจ้าของ
Oj.
ข่อยก็บ่กินหลายดอก พอข่อยซัดไปแล้วรอบนึงแต่ว่า
Nej.
สตั๊ก ว่าดูแอตตาฮออินเตชิลี
Nej. Här, peppar.
ใส่อันพริกไทยซื่อๆกับเผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อไหลไข่ย่อยฝรั่งเอ้ย
Inte chilipeppar. Här, vitpeppar, vitlökspeppar,
ใส่เครื่องเทศซื่อๆกับเผ็ดติเจ้า
kryddmix.
สโกน
Oh.
เป็นที่เข้าใจแล้วเนาะ แต่ว่าแฟนคลับเก่าๆจะเข้าใจระบบการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของแม่น้อยนะคะ แล้วก็ เว้าถึงเรื่อง ชีวิตหลังเกษียณของคนบ้านนี้เขาอยู่สบายมาก ชิลมากเพราะเขาเฮ็ดงานหนักแล้วเขาเก็บเงินเขาสะสมไว้ใช้ยามเฒ่าแล้วเขาก็มีเงินเก็บสะสมในบัญชีมันสิแยกออกไปอีกหลายบัญชีเดี๋ยววันหลังจะมาบอกให้ฟังนะคะมันเป็นเรื่อง ละเอียดเยอะมันต้องใช้เวลาในการคุย เวลาเฮ็ดงานเนี่ย มันจะมีแยกออกไปว่า ฝากประจำ ฝากบำนาญ ฝากเก็บกินอายุเท่านั้นเท่านั้นจักปีจักปีจังสิถอนได้เบี้ยดอกเบี้ยเท่าใดเท่าใดมันจะมีอีกต่างหาก No ก็เริ่ม <laughs> ลืมลิ้นแล้ว คำสุดท้ายของเพิ่น อัน
Jag tänker inte.
เดี๋ยว
Fan.
เอิ้นหยังอะ บางบริษัทก็จะมีหุ้นให้นะคะอย่างพ่อใหญ่เฮ็ดงานโรงงานเหล็กนะคะตั้งแต่เฮ็ดงาน Hur gammal är du som hur många år inte gammal hur många år som du jobbar på Sandvik 48 år
Mm.
Säkert va?
Ja.
พ่อใหญ่เฮ็ดงานให้บริษัท ซานวิกซึ่งเป็นโรงงานเหล็ก ในเมืองของแม่ใหญ่น้อยนี่48 ปี อายุเท่ากับแม่ใหญ่น้อยเกิด
Ja.
ดังนั้น เล่าถึงมีความสุขในการใช้ชีวิตบั้นปลายเพราะเรามีอีหยังหลายๆอย่างที่สบายสบายแต่เราเป็นคนที่เว้าซื่อๆว่า เป็นผู้เฒ่าที่พอเพียงเป็นคนที่เดินตามรอยพ่อหลวงของเฮาเนาะพ่อภูมิพลเพราะว่าเพิ่น ใส่แบบเรียบง่ายมากพ่อใหญ่ เสื้อขาดทรงในขาดเราก็ใส่เซ้ยเราบ่สนเราว่ามันบ่ได้ถามกินข้าวแล้วว่า
Ja.
Skål นี่คือวิถีชีวิตของพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เฮ็ดงานให้บริษัทนะจ๊ะ แม้ทุกๆปีของบริษัทเนี่ย เขาจะมีปันผล ปันเป็นหุ้นให้ กับพนักงานทุกคน มันก็ขึ้นอยู่ว่าไผจะได้เท่าใดอิหยังจั่งใดมันก็บ่สามารถเว้าเรื่องรายละเอียดขนาดนั้นได้ แต่ว่า แต่ละคนเมื่อได้มา บางคนก็ขาย คืนบริษัทเอาเงินมา บางคนก็บ่ขายเก็บไว้เก็งกำไรเพราะแต่ละปีมันก็มีปันผลปันหยัง พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่ซานวิก 48 Du jobbar på Sandvik 48 år.
Mm.
พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่ซานวิก48 ปี ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดงานยันเกษียณ พ่อใหญ่เกษียณDu tar 65 eller 65 för sista jobb.
Mm.
พ่อใหญ่เฮ็ดถึงอายุ65นะคะอายุ65พ่อใหญ่ก็ปลดเกษียณพ่อใหญ่การปลดเกษียณของสองสวีเดนนี่มันจะปลดเกษียณได้ โรลันดา Om vi vill ta pensionär 60, 62, 63 och 65 eller hur?
Ja.
Gammal.
No,
Någon person, inte säkert allihop.
no.
Men kan ta så det också va?
Kan ta fram 60,
60.
62,
Mm.
3, 4, 5,
Ja.
6, 7,
Efter 60.
8, 9, 20.
Efter 60 kan ta pensionär som vill.
No, if you want to do it,
Ja. Ja.
but cannot have so much money.
Mm. Det är så jag vill berätta för som de vill veta. ถามพ่อ ถามพ่อ ใหญ่
But there's no problem for people som have very much money.
อืม
They can take.
อืม
They can take 55,
อืม
maybe 50 if you want.
อ๋อโอเค Wait jag måste berätta.
Men they can not have so much from
อืม
pension.
อืม ถามพ่อใหญ่ว่าในการเกษียณของบ้านนี่นะพ่อใหญ่ว่าถ้าเขามีเงินหลายเขามีเงินเก็บหลายหรือว่าเขามีเงินหลายเนี่ยเขาสามารถเอาเกษียณ50ปีก็ได้55ก็ได้60ก็ได้ไปยันฮอด70แล้วแต่ผู้ใดสิเอาแต่ถ้าเจ้าอยากได้เงินหลายหลังจากที่ว่าเขาเอิ้นหยังเงินบำนาญแต่ละเดือนเนี่ยเจ้าก็เฮ็ดไปประมาณ65ก็ได้บางคนเฮ็ดฮอด67นะคะบางคนเฮ็ดฮอด68แล้วแต่แต่บ่เกิน70เขาก็จะมีเรทให้แต่พ่อใหญ่นี่เฮ็ดฮอด65แล้วตั้งแต่พ่อใหญ่เฮ็ดงานมา48ปีได้หุ้นทุกปีพ่อใหญ่บ่เคยขายพี่น้องลองคิดเล่นๆเบิ่งว่าหุ้นตั้งแต่เราเฮ็ดงานตั้งแต่เป็นบ่าวจนกระทั่งมีเมียจนแต่งงานจนว่าเลิกกันไปจนลูกใหญ่แล้วลูกก็เฮ็ดงานโรงงานเดียวกันกับเราจนมาได้แม่ใหญ่น้อยนี่เจ้าคิดว่าเราสิมีหุ้นเท่าใดแล้วเรามีเงินเก็บเท่าใดแม่น้อยถือว่าเราก็คงมีของเราแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเขามีไม่ใช่เรามีเด้พ่อใหญ่มีบ่แม่นแม่น้อยมีพ่อใหญ่มีพ่อใหญ่ก็มีลูกพ่อใหญ่ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลานของเขาอย่างแม่น้อยน่ะอยู่นำพ่อใหญ่ก็จริงเวลาเงินส่วนของแม่น้อยมาแม่น้อยก็เก็บไว้ให้ลูกของแม่น้อยคือกันแต่เวลาการใช้ชีวิตนำกันเนี่ยมันก็ต้องดูแลกันผัวและเมียบางเทื่อไปเจออย่างพี่น้องเห็นแหละไปแม่น้อยไปเห็นนั่นนี่แม่น้อยก็ซื้อมาให้พ่อใหญ่กินอ้าวพ่อใหญ่ไปห้างเห็นอิหยังเมียมักก็ซื้อมาให้เมียคือกันลางเทื่อเมียบ่ได้สั่งแต่ว่าเห็นว่าเออมันลดราคาแล้วเอออันนี้บ่เห็นอยู่ในตู้บ่เห็นเมียกินโดนก็สิซื้อมาไว้ให้ซึ่งแม่น้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งหมดทุกอย่างนะคะในการใช้ชีวิตแต่การใช้ชีวิตของคนอยู่นี่เนี่ยพ่อเกษียณแล้วเขาเจ้าก็จะไปเที่ยวบ้างอิหยังบ้างแล้วแต่ละคนแต่พ่อใหญ่เนี่ยแต่ก่อนเราเป็นเที่ยวคนสิงเที่ยว
Jag vet.
อ๋อฮอแอตไหนล่ะ Jag pratar om vad förut som du ungนะ Du har gå puben, du går dricka ut också eller? Ute, gå pub, gå någonting.
Ja, ja.
สมัยเรายังมีเหือมีแฮงอยู่เราก็ไปได้เราก็ซ่าอยู่ตอนเราเป็นพ่อใหม่ใหม่ๆนี่เราก็แรดบ่ธรรมดาได้แล้วก็พาแม่น้อยไปเที่ยวไปเบิ่งไปหม่องที่เราไปแรดในเมืองแต่ละหม่องแล้วก็บรรยายให้ฟังเบิดล่ะ <laughs> พ่อใหญ่เผ็ดเครื่องเทศ
What? Ja, här.
ยาอ๋อ ทั่วเซดานอ๋อ
Oh.
เพิ่นน่ะเคยแรดก่อนเฮาเพิ่นเลยบอกเฮาว่า
Oj.
เธออยากทำอะไรทำไปเลยออกนอกบ้าน กลับเข้าบ้านเธอปกติก็คือจบฉันก็เคยเฮ็ดมาก่อนพ่อใหญ่บอกเลยมันเป็นระบบผู้ใหญ่เว้ากันแล้ว มึงอยากไปแรดบ่มึงไปเลยเอิ้นแท็กซี่ให้พร้อมไม่ใหญ่น้อยนะพ่อใหญ่น่ะ หางเธอเอิ้นแท็กซี่มารับเมียแล้ว เนี่ยกลับมาเมาหลายลืมฮอดโทรศัพท์ลืมฮอดกระเป๋าเงินอยู่ในแท็กซี่ เราเมื่อเมาตี 2ไปปลุกเราในห้องนอนเราต้องลุกขึ้นมาโทรหาแท็กซี่หาแท็กซี่เอาของมาส่ง วีรกรรมไม่น้อยสมัยแต่กี้ก็บ่ธรรมดาเด้
Very good now.
อากาศดีฮ้อนคักทุ่มครึ่งล่ะ
Oh.
พ่อใหญ่ว่ามึงอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลยยามมึงมีโอกาสยามมึงมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเดี๋ยวมื้อนึงมึงก็จะรู้สึกว่ามึงบ่อยากไปไสแม่น คือพ่อใหญ่ซุมื้อนี้ไปผับก็บ่ไปร้านอาหารข้างๆนี่ชวนไปกินแล้วยังบ่ไปแล้วว่ารำคาญเราอยากไล่
Björk nära grön.
อยู่ Nästan jävla allergi för mig grön gulla komma นะ
Ja.
เพิ่น ว่าต้นไม้มัน
But it's coming every time this year.
เริ่มออกใบ Min kompis som svenska person i min klassrum.
Oh.
Hon och komma vatten här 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 hela tiden.
Ja. Much people have some.
Hon komma lära ibland 30 minuter lära läsa gå hem gå hem.
Mm.
Hon så jävla allergi.
Yeah. Much people have some.
หมู่แม่น้อยเรียนอยู่ในห้องนำกันนะ มาเรียนได้30นาทีครูไล่ไปเนื้อไปเมื่อบ้านคนสวีเดนเด้แพ้คือกันกับแม่น้อยนี่ล่ะแพ้เกสรดอกไม้แพ้อากาศหน้าร้อนเนี่ย ทั้งน้ำหูน้ำตาไหลค่ะทั้งไอทั้งจามครูไล่กลับบ้านให้ไปนอนเลย แล้วนั่งอยู่สิน้ำตาแล้วไหลลื่นๆเนาะเอาแค่นี้สักวันยิ่งยาวอีกแล้วเดี๋ยวเขาจังไปเว้ากันต่อเดี๋ยวเรื่องสวัสดิการต่างๆเดี๋ยวเรื่องความ สวัสดิการของคนเกษียณเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังทีหลังนะจ๊ะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าจากเรานะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ